นิชาณัฐนิชายิ้มรับเป็นไอดอลคนโสดลั่นโอบกอดหัวใจของตัวเองก็เป็นเรื่องที่ดี เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคมที่พารากอนซีนีเพล็กซ์ชั้น 9 นิชาณัฐนิชาดังวัฒนาวนิช นางเอกชื่อดังมาร่วม QA ในงานเปิดปากครั้งใหม่ไปกับฮาลาบาล่าป่าจิตหลุดเซอร์ไวเวอร์คัทโดยนิชาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนหลังจบกิจกรรมถึงเรื่องที่หลายคนยกให้เป็นไอดอลคนโสดพร้อมเผยที่มารอยสักรูปดาว งานรัวๆเลยช่วงนี้สนใจงานโกอินเตอร์บ้างไหม ทุกคนสนใจแน่นอนค่ะถ้าไปถึงตรงนั้นได้ก็สนุกค่ะที่ผ่านมาก็เคยไป cast บ้างค่ะถามว่าอยากเล่นแนวไหนได้ทั้งนั้นค่ะอยากลองไปอยู่ในกองถ่ายของต่างประเทศอยากรู้ว่าการทำงานของเขาต่างกับบ้านเราไหมที่สำคัญอยากรู้มุมมองของทีมเบื้องหลังแล้วก็นักแสดงของเขาว่าเขามองแต่ละอย่างยังไงถ้าทำได้ก็คงจะสนุกมากเลยและคงจะเป็นการเปิดโลกมากๆจะมีโอกาสฝันจะเป็นจริงไหม ไม่มีใครรู้เราแค่ทำงานของเราเท่านั้นหนูว่าถ้าเกิดใครได้รับโอกาสมันเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ไม่น่าจะหากันได้ง่ายๆหนูว่ามันดีทั้งนั้น คิวงานแน่นมาก ไม่นะคะจ้างได้หัวเราะจริงๆงานแสดงมันก็ยังมีอีกหลายบทบาทหลาย detail ที่เรายังไปได้อีกหนูว่างานแสดงมันไม่ใช่แค่ว่าทำสิ่งนี้แล้วก็จบเพราะบทบาทตัวละครแต่ละตัวมันก็มี detail ที่เราต้องศึกษาเพิ่มเติมอยู่ตลอดมันก็ไปได้อีก ส่วนซีรีส์หรือละครก็รอติดตามนะคะเร็วนี้น่าจะได้เห็นกันมันก็เป็นอะไรที่ใหม่กว่าเดิม ดูสวยขึ้นมีออร่าขึ้นมีเคล็ดลับอะไร เราก็ใช้ลอรีอัลทาครีมทุกวันสระผมตลอดเลือกคัดสรรสิ่งที่ดีให้กับตัวเองเห็นคอมเมนต์พี่กระเทยที่มาอวยเราไหม สนุกดีค่ะถามว่าอันไหนที่แบบโดนมากๆมีอันหนึ่งที่บอกว่าสวยเหมือน31เมษายนก็แบบกว่าจะเก็ตว่ามันคืออะไรอ๋อสวยแบบไม่มีอยู่จริงก็ตลกดีค่ะ ตอนนี้หลายคนยกให้เป็นไอดอลของคนโสดไปแล้วสวยสดใสมาก หัวเราะ feel แบบเพื่อนหญิงพลังหญิงเหรอคะหนูมองว่าการอยู่กับปัจจุบันดีที่สุดปัจจุบันไม่ทำร้ายใครสิ่งที่ผ่านมาแล้วหรืออนาคตเราไปคิดก็จะกังวลกับมันมาก ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันตรงหน้าเราก็ใช้ชีวิตของตัวเอง ให้ดีรักตัวเองโอบกอดหัวใจของเราและคนรอบข้างมันก็เป็น choice ที่ดีสำหรับชีวิตเรานะคะ ถามถึงรอยสักเห็นแวบๆที่เอววันก่อน หนูกลัวเข็มจะตายไม่มีทางสักอยู่แล้วที่เห็นคือพี่ช่างแต่งหน้าเขาวาด ให้เป็นรูปดาวเข้าเรื่องของเรื่องหนูไปเล่นเซิร์ฟมาแล้วโดนแตนทะเลมันต่อยเลยมีจุดสีแดงตอนแรกก็บอกว่ากลบไหมเขาก็บอกว่าไม่เดี๋ยววาดไปเลยชีวิตจริงให้สักไม่เอาข้ากลัวจะเป็นลมก่อน นิชาณัฐนิชายิ้มรับเป็นไอดอลคนโสดลั่นโอบกอดหัวใจของตัวเองก็เป็นเรื่องที่ดี เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคมที่พารากอนซีนีเพล็กซ์ชั้น 9 นิชาณัฐนิชาดังวัฒนาวนิช นางเอกชื่อดังมาร่วม QA ในงานเปิดปากครั้งใหม่ไปกับฮาลาบาล่าป่าจิตหลุดเซอร์ไวเวอร์คัทโดยนิชาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนหลังจบกิจกรรมถึงเรื่องที่หลายคนยกให้เป็นไอดอลคนโสดพร้อมเผยที่มารอยสักรูปดาว งานรัวๆเลยช่วงนี้สนใจงานโกอินเตอร์บ้างไหม ทุกคนสนใจแน่นอนค่ะถ้าไปถึงตรงนั้นได้ก็สนุกค่ะที่ผ่านมาก็เคยไป cast บ้างค่ะถามว่าอยากเล่นแนวไหนได้ทั้งนั้นข้าอยากลองไปอยู่ในกองถ่ายของต่างประเทศอยากรู้ว่าการทำงานของเขาต่างกับบ้านเราไหมที่สำคัญอยากรู้มุมมองของทีมเบื้องหลังแล้วก็นักแสดงของเขาว่าเขามองแต่ละอย่างยังไงถ้าทำได้ก็คงจะสนุกมากเลยและคงจะเป็นการเปิดโลกมากๆจะมีโอกาสฝันจะเป็นจริงไหม ไม่มีใครรู้เราแค่ทำงานของเราเท่านั้นหนูว่าถ้าเกิดใครได้รับโอกาสมันเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ไม่น่าจะหากันได้ง่ายๆหนูว่ามันดีทั้งนั้น คิวงานแน่นมาก ไม่นะคะจ้างได้หัวเราะจริงๆงานแสดงมันก็ยังมีอีกหลายบทบาทหลาย detail ที่เรายังไปได้อีกหนูว่างานแสดงมันไม่ใช่แค่ว่าทำสิ่งนี้แล้วก็จบเพราะบทบาทตัวละครแต่ละตัวมันก็มี detail ที่เราต้องศึกษาเพิ่มเติมอยู่ตลอดมันก็ไปได้อีก ส่วนซีรีส์หรือละครก็รอติดตามนะคะเร็วนี้น่าจะได้เห็นกันมันก็เป็นอะไรที่ใหม่กว่าเดิม ดูสวยขึ้นมีออร่าขึ้นมีเคล็ดลับอะไร เราก็ใช้ลอรีอัลทาครีมทุกวันสระผมตลอดเลือกคัดสรรสิ่งที่ดีให้กับตัวเองเห็นคอมเมนต์พี่กระเทยที่มาอวยเราไหม สนุกดีค่ะถามว่าอันไหนที่แบบโดนมากๆมีอันหนึ่งที่บอกว่าสวยเหมือน31เมษายนก็แบบกว่าจะเก็ตว่ามันคืออะไรอ๋อสวยแบบไม่มีอยู่จริงก็ตลกดีค่ะ ตอนนี้หลายคนยกให้เป็นไอดอลของคนโสดไปแล้วสวยสดใสมาก หัวเราะ feel แบบเพื่อนหญิงพลังหญิงเหรอคะหนูมองว่าการอยู่กับปัจจุบันดีที่สุดปัจจุบันไม่ทำร้ายใครสิ่งที่ผ่านมาแล้วหรืออนาคตเราไปคิดก็จะกังวลกับมันมาก ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันตรงหน้าเราก็ใช้ชีวิตของตัวเอง ให้ดีรักตัวเองโอบกอดหัวใจของเราและคนรอบข้างมันก็เป็น choice ที่ดีสำหรับชีวิตเรานะคะ ถามถึงรอยสักเห็นแวบๆที่เอววันก่อน หนูกลัวเข็มจะตายไม่มีทางสักอยู่แล้วที่เห็นคือพี่ช่างแต่งหน้าเขาวาด ให้เป็นรูปดาวเข้าเรื่องของเรื่องหนูไปเล่นเซิร์ฟมาแล้วโดนแตนทะเลมันต่อยเลยมีจุดสีแดงตอนแรกก็บอกว่ากลบไหมเขาก็บอกว่าไม่เดี๋ยววาดไปเลยชีวิตจริงให้สักไม่เอาข้ากลัวจะเป็นลมก่อน